อย่าให้พี่เทสนะเดี๋ยวไม่ผ่าน
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ใช่หมายถึงเขาไม่ผ่านนะหมายถึงพี่จะไม่ผ่าน <laughs> ต้ม
โอ้โหระเบิดมึงเลยวะเฮ้ย
โอ้มันเปิดอย่างนี้ไม่รอด
อุ้ยอัดตัวแตก
มุมเปิดด้วย เสียเปรียบนะ
อัดตัวไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ว่าอะไรแล้วอัดตัวไม่มีกฎว่าให้เล่นแต่ตัว ให้เล่นแต่หัว
อืม
อ้อจบไว
กลับมาอีกทีหลังใหม่แล้วทีนี้เดี๋ยวเจอกัน แต่รับฟังเปล่า เจอกันแน่ ฟังระเบิดไปแล้ว
เอาว่ะเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
<laughs>
ระเบิดชิ่ง
ไว้
อายเอ้ยอาย
ระเบิดลงหลุมพอดีเลย
ระเบิดเขาแรงระเบิดชิ่งได้
ระเบิดชิ่งได้
บางครั้งอาจไม่ติดอะไรระเบิดเลย
อื้อหือมุมนี้
เจอก่อนว่ะ
อืมฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย เออ
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงกินข้าวแป๊บนึงครับ
เอาแล้วเว้ยหน้ากากหลุดเว้ย เอาแล้ว
อ่า
ไม่ธรรมดา
เอาแล้วไง
เทสครั้งนี้คือไม่ดูฟังเสียงดูแต่คิวใช่ไหม
อืม พี่โก้งพี่โก้ง
โอ้ลืมลืมลืมขออยู่ครับ พอดีกำลังแชทอยู่โอ้ย ไม่ตายอีก เหี้ย
เออ
อันนี้ฟังเสียงด้วยยิงด้วยใช่ไหมพี่ต้อง
ใช่แล้ว
อืม
เอ้ยใครจะมาเข้าแทนนี่ อดีตไก่นี่ใครอ่ะ
ไออูอู
โอ้เดี๋ยวโยกมาฝั่งนี้นะ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวผมออกให้ เอ้ยของมา
พี่อู๋เขาอายุเท่าไหร่พี่
เออเราเลือกที่อะไรเอา
ผมเปลี่ยนกติกานิดนึงนะฝั่งแดงสามารถใช้แก๊สได้แล้วกันนะ
เก้าเก้าสิบสี่
เพราะว่า เสียเวลา ใช้แก๊สตอนวางได้นะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า จะเทสไม่ทัน
Bomb has been planted.
เอาวะ
All right, let's move out.
ไม่ตาย
โห
ไม่ไหว อาจจะอาจจะไหวก็เป็นได้ผมเพิ่งเลิกเล่นผ่านมา
เหลือสาม
โอ้ย เอาเว้ย
เอาละ
All right, let's move out.
คือ
เออเฮ้ยฟังเสียงได้เว้ย หรือ หรือเปล่า
อ่ะตอนไหน ผมก็จะ
แล้ว
อืม
โอ้
Red team win.
ผมเสียว
โป๊ะแตกเลย
ยังเหลืออีกสามวินนะครับถึงจะผ่าน
อ้าวยศอัพเฉยเลย
ฮะสองดอกแล้วเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ยแต้มสองดอกว่ะ
อุ้ย
อ่าไปไปกดเลย รีบรีบ
โหไม่เคลือบทองแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ
ขอเก็บไอ้ เค พี ไว้ตัวสุดท้ายของเซตของชุดนี้ได้ไหม
อืม
Okay, let's go.
เดี๋ยวหมดชุดนี้เราจะเทส เล่นล็อกไหม หรือยังไง รู้สึกเสียเวลา
เล่นล็อกก็ได้พี่
รู้สึกเสีย
เล่นล็อก
ผมว่า
เวลาเนี่ย
เล่นล็อกมันเร็วกว่า
ผมว่า เล่นล็อกเร็วกว่านะ
อืมอืม เสียเวลาเนี่ยเทสแบบบอม
User in your channel timed out.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
User entered your channel.
ลดเลือดตัวเองเฉยเลย ไม่เป็นแต่
โอ้
พี่อายต้อง พี่พี่อายต้องได้ กี่คะแนนนะพี่ต้อง
อีกวินหนึ่งอีกวินหนึ่ง
อีวินหนึ่งเหรอโห
อีกวินหนึ่ง
ไม่ใช่ดิ
กดดันเขาน่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เขาได้สามวินนะเว้ย
จบที่สิบเหรอถ้าได้สามวิน
มาถึงไอได้อีกวินหนึ่งไงพี่
เอ็ม เค ฆ่าตัวตายด้วยครับ
Microphone activated.
ยังไงวะเจ็ดวินไม่ใช่ดิเพราะว่าเขาได้สามวินแล้วรอบเมื่อกี้
อ่า
สิบเลยพี่ให้พี่อายเอาสิบเลย
อ่า
เขาหนีจากการตกรอบมาแล้วไง
ถ้าเขาได้สองวินเมื่อกี้
ต้องสิบ
แล้วเรามาปิดเจ็ดสองอ่ะ
สกอร์ต้องจบที่สิบ
เออ
ให้พี่อายได้เท่าไหร่ก็ได้อะแต่เขาขอให้ได้แค่หกพอ
มันใช่จริงๆมันเทสอ
อย่างนี้ดีกว่าปะ
ใช่
ย่างนั้นแต่ว่ามันเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเอาเป็นเล่นล็อกดีกว่า
ในในรอบเนี้ย
ในเวลา
อืม
จบไว
หมดชุดนี้เลดล็อกใช่ไหมพี่ต้อง
ใช่แล้ว
อืม
เล่นล็อกเอ็มเตอะไรอย่างเงี้ยเอ็มเตดีกว่า เปลี่ยนมั่งไอ้ฮะเล่นล็อกเบื่อแล้ว มึงจะบ้าได้ไง
นี้จะเก็บวินไหม
โอ้โห ไม่น่าผ่านอ่ะคนนี้
หายวูบเลย โอ้โหสี่ศูนย์แล้วครับ
เอสโหดเกินไปหรือเปล่า <laughs>
User disconnected from your channel.
จบหน่อยจบหน่อย จะชั่วโมงนึงแล้วว่ะไม่ได้เทส ชุดชุดอื่นเลย โอ้ยเชี่ยมึงจะลดเลือดตัวเองทำไม
รู้สึกว่ายิงไม่ค่อยแม่นเลย
โอ้โห
ปกติน่าจะตาย
โอ้โห เอาว่ะ
เอาเว้ย
โอ้โหย
จบไม่ลงจริงๆสี่สี่วิน
ยังดิ้น ยังดิ้นได้อยู่ ยังดิ้นได้
ได้ครับได้เปลี่ยนได้หมด
เขาเขาได้อะไรแล้วเขาได้ไปสี่ ขาดอีกสองครับ
ขาดอีกสองวินเท่านั้น
สู้สู้
อ้าวโอเค
เอ้า
จบแล้วไวจุงเบย
ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะจ๊ะขออนุญาตเตะนะครับ
อ้าวปอนเข้ามาว่ะ
อดีตไกลไปอยู่ฝั่งนู้นนี่ เอาปอนมานี่เป็นสำรองไว้ ปอนมานี่
พี่ต้องพี่ต้อง ผมว่านะคนที่ออกแคนมาแล้วเนี่ยเผื่อเทสไม่